นิทานอีสปเรื่องห่านกับนกกระสา ณ เมืองใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง ห่านและนกกระสาชวนกันเดินท่องน้ำหาปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหาร สัตว์ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่าเบื้องหลังพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึงนั้น พรานป่าคนหนึ่งยืนถือปืนคอยท่าจะยิงพวกมันอยู่ ในขณะที่นกกระสาค่อยๆจับปลากินอย่างไม่รีบร้อนนั้น ห่านกลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้ง เมื่อนกกระสาหันมาเห็น มันจึงพูดเตือนขึ้นว่า นี่ห่าน ถ้ากินมากขนาดนี้ระวังบินไม่ไหวนะ แต่ห่านไม่ได้สนใจคำเตือนนั่นเลย มันยังคงกินเอากินเอา อย่างไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้น ส่วนนายพรานพอเห็นนกกระสาและห่านเผลอ ก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าจะยิง พอดีนกกระสาหันไปเห็นเข้า จึงรีบบินหนีไปในทันที ในขณะที่ห่านซึ่งมาเห็นนายพรานเหมือนกัน แต่เพราะท้องอันหนักอึ้งของมันทำให้มันไม่สามารถจะบินขึ้นได้ จึงต้องตกเป็นอาหารของนายพรานไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เชื่อฟังคำผู้หวังดี อาจสิ้นชีวีไม่รู้ตัว